สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดน้ำอัมพวานะครับ อันนี้เป็นร้านค้าร้านขายของนะครับ ขายสินค้าของอัมพวานะครับ อัมพวา ร้อยยี่สิบบาทนะครับ เสื้อ อัมพวาสวยๆนะครับนี่ เป็นหนึ่งในอันซีนไทยแลนด์นะครับ ตลาดน้ำอัมพวา
ร้านปิดกี่โมง
จะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมนะครับ
ห้าโมงก็ปิดแล้วเหรอ ป้าย
บรรยากาศนะ
ป้าย
ปลาทูแม่กลองนะครับปลาทูเนื้องอคอหักเนื้อเนื้อปลา รับประกันคุณภาพใหม่สดทุกวันนะครับนี่ที่ตัวร้อยนะครับนี่ครับ
Easy.
ปลาทูแม่กลองนะครับ
Back just plastic.
อันนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับ กะปิโคนนะครับ
มันรสเหมือนกันไหมเหมือนกัน
ของโคนของแท้นะครับ
อันนี้จะผสมน้ำตาลครับแม่ค้าใช้
วันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ ตลาดน้ำอัมพวานะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะครับ เมษายนนะครับ สิบแปด เมษายน วันพฤหัสที่ สิบแปด เมษายน บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับนี่เวลานี้ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกานะครับ กับ สิบหกนาฬิกากับ ยี่สิบ นาทีนะครับผม สิบหกนาฬิกา น้ำผึ้งแท้นะครับนี่ครับ นี่จะเป็นบรรยากาศร้านนวดนะครับนี่ครับ นวดสปานวดอโรมานะครับ นี่จะเป็นของฝาก มีขนมต่างๆนะครับมากมายนะครับป้ายบอกราคาไว้ชัดเจนนะครับ ครับผม แม่ค้าก็ใจดีมากนะครับบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยมีอะไร ส่วนมากก็จะเป็น วันหยุดนะฮะพรุ่งนี้นะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับสามวันคนก็จะเยอะ เยอะมากนะฮะ พูดง่ายๆวันแน่นนะถนนที่เราเดินอยู่เนี่ย วันนี้วันพฤหัสก็จะเป็นวันปกติวันธรรมดาก็ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับเป็น ประชาชนชาวอัมพวา เป็นคนพื้นที่นะครับ ลักษณะก็เป็นคนพื้นที่ บ้านอยู่ที่นี่นะครับบ้านอยู่ที่นี่ เป็นของ ของฝากของขวัญนะครับ gift shop เล็กๆน้อยๆนะครับเนี่ย น่ารักน่ารักนะครับ ชิ้นละยี่สิบบาท มีมากมายหลากหลายอย่างนะครับนี่ครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศตลาดน้ำอัมพวานะครับ วันพฤหัสที่ สิบแปด เมษายนนะครับนี่ครับ บรรยากาศ น้องน่ารักน่ารักนะครับขายเค้กนะครับ
พี่ใช้เรือไหมครับนั่งเรือเที่ยวได้นะ
นี่ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟครับผมนะครับ
นั่งเรือล่องเรือกันได้เลยนะครับนั่งเรือเที่ยว
ร้านกาแฟ ร้านกาแฟนะนี่ครับมีกาแฟมากมายหลากหลายชนิดนะครับ
ใช้เรือไหม
ครับนะครับ ถ้ามี พี่ฮะ บริการนะถามว่าใช้เรือไหมครับนี่ครับ ถ้าเป็นบรรยากาศกลางคืนเนี่ยจะติดไฟสวยมากนะครับนี่ครับ นี่เป็น เวลาตอนเวลาดีสี่โมงเย็นนะฮะ พอดีมาธุระที่แม่กลองนะก็เลยมา แวะเที่ยวนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมตลาดน้ำอัมพวานะครับนี่ครับ หนึ่งใน Unseen Thailand นะครับอันนี้นะครับ หนึ่งใน Unseen Thailand นะครับของประเทศไทยนะครับ นี่ท่าเรือสิริโรจน์นะครับนี่ครับบริการเรือชมหิ่งห้อยนะครับนี่ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศเนี่ย ตลาดน้ำอัมพวานะครับเทศบาลตำบลอัมพวานะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งใน Unseen Thailand นะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเก่าแก่อยู่คู่กับ คนไทยมาช้านานนะครับตั้งแต่ยุคสมัย ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ข้างๆตลาดน้ำอัมพวาหรือว่าที่ ติดกับ ตลาดน้ำอัมพวาก็จะเป็น สวน สวนหลวงรอสองนะครับ รัชกาลที่สองได้มาสร้าง พระตำหนักไว้ที่ สวน สวนหลวงรอสองนะครับรัชกาลที่สอง สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับ รัชกาลที่หนึ่งครับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ ราชวงศ์จักรีนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ นักท่อง นักท่องเที่ยวก็จะเดินมากันมากมายนะครับ แล้วนี้ก็ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ อืม นี่ก็จะเป็นเรือนะเป็นเรือชมหิ่งห้อยนะครับนี่ เรือชมหิ่งห้อยนี่เป็นท่าเรือคุณย่าท่าเรือคุณย่านะครับนี่ตลาดน้ำอัมพวานะครับ ตลาดน้ำอัมพวานะดูป้ายครับ นี่ก็จะเป็น ครับเรือชมหิ่งห้อยนะครับนี่สถานที่บรรยากาศนะครับสะพานไม้นะครับเนี่ย พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับเนี่ยมาชม สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งใน Unseen Thailand นะครับเป็นตลาดน้ำ เก่าแก่อยู่คู่กับประเทศไทยมาตั้งแต่สมัย รัชกาลที่หนึ่งนะครับรัชกาลที่สอง รัชกาลที่หนึ่งสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ รัชกาลที่สองสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก็จะมีสวนนะครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นนะครับเป็นตลาดนะครับเป็นตลาด ของกินของใช้เครื่องของฝากของฝันนะครับยิงยาวไปจนนู้นเลยนะครับจน ท่าน้ำนู้นเลยนะครับทางนู้นจะเป็นแม่น้ำนะครับเป็นแม่น้ำเป็นแม่น้ำแม่กลองนะครับทางด้านหน้ารู้สึก น้องแอดจะไม่ได้เดินไปนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมบรรยากาศ ตลาดน้ำอัมพวานะครับเป็นตลาดน้ำเก่าแก่นะครับนี่ครับนี่ มีสถานที่ ล่องเรือชมหิ่งห้อยหรือว่าจะเป็นนั่งทานก๋วยเตี๋ยวนั่งห้อยขานะครับ มีร้านอาหารมีร้านค้ามากมายนะครับ พามาชมบรรยากาศเก่าๆนะครับบรรยากาศคู่กับคนไทยมาช้านาน เป็นหนึ่งในอันซีนไทยแลนด์นะครับผม ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ